ด้วยบุญนี้อุทิศใหุุ้ปัชชายคุณุตตาราอุปัชาผู้เลิศคุณอาจารยโปการาจาแระอาจารย์ผู้เกื้อหนุนมาตาปิตาชายาตตกาทั้งพ่อแม่และปวงญาติสุริโยจันทิมาราชาสนจันและราชา โคนณวันตานราเปจาผู้ทรงคุณหรือสูงชาติรามมา,มาราจาอินทาจาพรหมาและอินทาราโลกาปาราจาเทวจาทั้งถวยเทพและโลกาบาลยามโมมิจามนุษยซาจายมมาราชมนุษย์เมตมาัตตาเวริกาเปจา ผู้เป็นกลางผู้จองผ่านสาเพสัตตาสุขิหนโตขอให้เป็นสุขสารทุกทั่วนาะอย่าทุกชนบุญญานิปกากตัยเมบุญพองที่ขา้าธรรมจงช่วยอำนวยสุภาพผลทั้งจด,ดิวิตให้สุขสามอย่างลน้นเขปังปาเปชาวโวมตัง ให้ดูถึงนิพพานพันเอมินาบุญญากัมเมนาด้วยบุญนี้ที่เราทำเอมมนาโอเทเสนาจาให้ปวงสารเขปหังสุรเพเจเวาเราพันได้ซึ่งการตาัดตันหูปาดานาเชดานางังตัวตันหาอุปาทาน เยสันตาเนหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจยาวานิพานโตมะมังว่าเราจะถึงนิพานนาสันโตสัพะทาเยาวะารสิ้นจากสันดานยาธาชาโตพะเวพะเวทุกทุกพพที่เราเกิดโอชุติตังสตจปัญญา มีจิตตงสติประเสริฐสั้นเลขควิริยมหินาพร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดคีเลสหายมาราลพันตุโนกาสร้างโอกาสหย่าพึงมีแก่หมู่สิ้นทั้งหลายกาตุนจาวิริเยสุเมเป็นช่องปาทุสารายทำลายล้างความเพียรจม ปุชาธิปาวโรนาโทพระพุทธะนาฏธรรมโมนาโทวรุรตตโมพระธรรมที่พึ่งอุดมนาโทบาเจกะบุชโฌจาพะปาเจกะพุทธะสมสังโฆนาโทตโรมมะมังพระสงฆ์ที่พึ่งธรรมเนสเทตมานุภาเวนา ด้วยอนุภาพนั้นมาโรกาสังลันโดมาขอหมู่มานอย่าได้ช่องภาษาปุญญาณุภาเวนาด้วยเดชบุญทั้งสีบปองมาโรกาสังลพันโดมาอย่าเปิดโอกาสแก่มานเชิญ